พีป่ปลาคราฟปลาครับตัวเระลาดเลยลูกอบ่อแบบน้ำพุปลาคราฟตัวใหญ่มากไม่ได้มาสารเจ้านี้นานเหมือนโซนนี้ทำใหม่เลยอ่ะเมื่อก่อนไม่เคยเห็นนะอย่าพาเด็กๆไปนั่งเล่นในส่วนนี้ดีกว่าจะลงนาำแล้ว เออบายเดินเล่นฮนะอยากเล่นน้ำนักแก้ผ้าให้ลงไปเล่นให้หนำใจเลยอะ ตนี้มาเรากินโซบะมะนาวครั้งแรกนะคะชามใหญ่มากเลยอะ่ะมันไม่มีเนื้ออะไรเลยแล้วก็ดีตั้งใจเราคำวนนะแล้วก็พอดีสั่งมาเป็นเซตนะคะก็จะมีข้าวมาด้วยมีเครื่องเคียงมาด้วยนะคะวันนี้มนีออกมาเที่ยวคนเดียวคะ่ะมาช้อปปิ้ง้ เดินเลือกร้านอาหารตามใจชอบเลยนี่ไม่เคยทานอาลองมันดีกว่าเป้นแบบเย็นนะคะแบบเย็นเเปรี้ยวเเค็มหอมมะนาวมาก มะนาวเปรี้ยวเหมือนมะกรูดเลย 拿过、嗯、来，过、嗯、来。嗯 <laughs>

どれ?。はい。わあ、ぶどう大きい。美味しいですか?。はい。うん、美味しい。なんか、はい。美味しそうやな、このケーキな <laughs> うん。でも、いっぱい果物。うん。わあ、みんな、あべるー、えー。切ると。はい、わあ。はい、どうぞ。はい。はい。うふ <laughs> お母さん、もうまい。

ออโอ, okay. อ่ตอ,อนันอสโอี่อันนี้ลูกใหญ่มากเลยอะอันนี้บังดูสิองุนงุนลูกใหญ่มากเลยอยกอยากอยากชอ์มสีเมื่อกี้สีเขียวไ่มาสตัก,ก็ใหญ่ดูลูกนี้ใหญ่มากดูลูกมาล้นะ っ <laughs>、ね、うちちゃくなはい、どうぞ。いい、<laughs> はいすごい,すごい <laughs> <laughs> はははれん อ,อ,อันนี้ม่กลันทำไม่ได้แฮี้ิเชนจิเชนจิเชนจิเช,นจ,ชนจิโอย,ยวเรามาเปลี่ยนลุกก๊าป๋ากันเช่นจิเช่นจิเช่นจิ มาดูปป๊บเปลี่ยนชุดกันนะคะเย้ yeah! let's go <S <Bye. S 1> มาดูปป,ป๊บแปลงโฉมกัน <laughs> จะปะป,ะป๊บแปลงโฉมมา ป๊าป๊าบอกว่าไม่เอาทั้งเสื้อไม่เอาทั้งกางเกงแต่ไม่สนนาอยากให้ใส่โอเคอยู่นะเสื้อจริงๆจะเอาอีกสีหนึ่งนะแต่ว่ามันหมดไซนี้ก็เลยเอาสีเขียวมาโอเคปะเนี่ยป๊าป๊ากางเกงโอเคนะอยู่ยูส่ะห็นบารลอก้ารโกอีเอ้าโยนของเล่นกันสนุกเลยลูกเออจุดจุดจิจ้ เจ๊จิ๊นเจ้าเจ๊จิ๊นเจ้าเจ๊จิ๊นเจ้าเออโอ้ก็ทางคักโคอีเด็ดกะเห็นหมาหลอก Happy birthday เอตาอันนี้ก็ชุดตอนที่วันเกิดไทชินะใส่เหมือนกันไทชิกับเอตาถ่ายวิดีโอกันนะ